สวัสดีครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะทุกคนตรงนี้นะครับจะเป็นอุโบสถนะแล้วบริเวณรอบอุโบสถนะทุกคนจะเป็นวิหารลายนะทุกคนรอบล้อมอุโบสถตรงกลางนะก็วัดนี้นะครับสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะทุกคนสวยมากแล้วก็บริเวณที่ตั้งของวัดนะจะอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพที่สวยงามมากมีภูเขาที่สลับซับซ้อนนะทุกคนวัดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอภูเรือด้วยนะทุกคนก็ขับมาถ้ากลัวมาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส เป็นอุทยานแห่งชาติภูเรือก็ได้ทุกคนก็มาทางเดียวกันนะสวยมากสถาปัตยกรรมศิลปกรรมมีความงดงามมากทุกคนผสมผสานศิลปะไทยโบราณผสมศิลปะที่สมัยใหม่ด้วยนะทุกคนสวยมากแล้วพระพุทธรูปในวิหารลายองค์หนึ่งนะจะเป็นพระนอนที่แกะสลักจากหินหยกแม่น้ำโขงนะจากประเทศพม่านะแกะสลักอยู่ในวิหารลายสวยงามมากวัดนี้นะสร้างโดยสมเด็จพระศรีนครินทร์หรือว่าสมเด็จย่านั่นแหละก็ได้ซื้อที่ดินบริเวณเขานะทุกคนแล้วก็ได้ให้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะสวยมากทุกคนสถานที่ตั้งของวัดนี้นะคือดีมากเลยทุกคนถ้าขับรถมาจากตัวอำเภอภูเรือนะก็จะเห็นวัดนี้ตั้งตระหง่านอยู่บนเขาอย่างโดดเด่นเลยนะทุกคนก็เป็นที่สังเกตง่ายมากนะสำหรับใครที่จะมานะก็ถ้ากลัวมาไม่ถูกก็ตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติภูเรือก็ได้ทุกคนจริงๆมันอยู่ใกล้กันมากเลยตัวอำเภออุทยานแห่งชาติแล้วก็วัดแห่งนี้นะครับก็ตรงนี้จะอยู่บนเขาเลยนะทุกคนสวยมาก ครับทุกคนแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมเดินมาจากทางเมื่อกี้นะครับที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้เป็นฝั่งโน้นนะฝั่งนี้ก็มีเจดีย์นะครับคล้ายๆทรงลังกาแต่ผมไม่รู้ทรงอะไรนะแล้วก็มีอุโบสถอีกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้ลงไปก็เหมือนเขากำลังสร้างอะไรอีกสักอย่างนี่แหละแต่ว่าฝั่งนี้ก็มีสถาปัตยกรรมที่งดงามเหมือนกันนะครับผมสวยมาก ตรงนี้แหละทุกคนที่ผมกำลังบอกว่าเขากำลังสร้างนะทุกคนก็คือขนาดยังสร้างไม่เสร็จก็สวยขนาดนี้แล้วนะทุกคนด้านหลังจะเป็นเหมือนเป็นศาลาหรืออุโบสถอะไรสักอย่างที่เป็นยาวลงไปเลยนะทุกคนยาวลงไปแบบยาวมากแต่คือเหมือนเขาจะสร้างเสร็จแค่ช่วงข้างหน้าเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีพระพุทธรูปส่วนข้างหลังจะเป็นแบบเหมือนเขากำลังก่อสร้างอยู่ทุกคนแต่ว่าเขามีเค้าโครงแบบรูปร่างแบบความยาวไปแล้วนะทุกคนก็คือยาวมากก็คือถ้าสร้างเสร็จนะผมว่าถ้ามาอีกครั้งหนึ่งคือดีเลยสวยมาก อันนี้ผมสงสัยว่าความยาวของอุโบสถหรือว่าศาลาอะไรเมื่อกี้มันยาวมาถึงตรงไหนนะผมก็เลยลองแบบเดินตามทางข้างวัดนะมาเรื่อยๆแล้วมันมาเจอที่หนึ่งที่เป็นช่องอ่ะทุกคนช่องทางให้เข้าอ่ะอันนี้น่าจะเป็นหลังวัดนะผมไม่คิดว่าเป็นหน้าวัดเนี่ยตรงศาลาตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยแต่ว่าตรงข้างล่างเหมือนเขากำลังสร้างประติมากรรมอะไรสักอย่างอยู่ในข้างด้านในนะครับเขาก็เลยแบบเหมือนยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับก็เลยแบบผมก็เลยไม่กล้าเดินผ่ามานะเพราะว่าผมเห็นเหมือนร่องรอยเขากำลังสร้างอยู่ก็เลยอ้อมมานะเนี่ยถ้าจะเดินมาจากทางเมื่อกี้มันก็จะทะลุทางตรงนี้นะครับตรงนี้ผมให้ดู แล้วก็พอเดินมาปุ๊บก็จะมาเจออุโบสถหลังหนึ่งนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงไทยนะก็อันนี้จะเป็นไม้สักเหมือนกันนะทุกคนวัดนี้ที่โดดเด่นเลยก็คือจะเป็นไม้สัก แทบทั้งวัดเลยนะทุกคนก็คือสวยมากแล้วก็ไม้สักส่วนมากก็จะแกะสลักด้วยนะแล้วก็บริเวณรอบรอบวัดนี้นะทุกคนก็จะวิวเขาหมดเลยเห็นไหมเป็นภูเขาหมดเลยทุกคนคือสวยมากเออเป็นที่แนะนำมากทุกคนจริงๆภูเรือมีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะทุกคนจริงๆถ้าไฮไลท์ของที่นี่เลยก็อุทยานแห่งชาติภูเรือนะเขานิยมไปดูทะเลหมอกด้านบนนะทุกคนจะมีหมอกสวยมากแต่เสียดายผมไม่ได้ทำคลิป <laughs> ตอนขึ้นไปภูเรือแต่ผมเคยขึ้นไปนะครับเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะครับแค่เป็นถ่ายเป็นบรรยากาศให้ดูนะฮะก็สวยมากทุกคนที่อำเภอภูเรือก็มีที่เที่ยวเยอะมากทั้งน้ำตกลำธารภูเขาอะไรเยอะแยะมากมายนะถ้าใครมาที่ภูเรือนะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะทุกคนโดยเฉพาะมาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือเลยก็วัดนี้ห้ามพลาดเลยสวยมาก เออจริงๆด้วยทุกคนเหมือนเขากำลังสร้างอยู่นะนี่เหมือนเป็นเขากำลังประกอบตัวถ้าผมจะไม่ผิดอันนี้คือมกร คลายนาคนะทุกคนก็ศิลปะที่นี่นะครับเป็นศิลปะที่น่าจะเป็นศิลปะไทยนะครับผมแต่ว่าก็สวยนะทุกคนก็เป็นไม้สักทั้งหลังแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะทุกคนเพราะว่าส่วนมากไม้สักมันแพงมากเนาะเขาก็จะไม่ค่อยนิยมเอามาสร้างกันนอกจากแบบจะมีเงินทุนมากพอสมควรนะเพราะว่ามันแพงมากนะทุกคนก็เออผมก็ดีใจมากผมเอ่อได้มาสัมผัสไม้สักที่มีค่าแล้วก็ได้มาทำเป็นวัดแบบขนาดนี้นะอุ้ยมีน้องหมาด้วยนะครับเขาเดินไปแล้วเออสวยมากทุกคน